สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา
นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญสัมผัสกิจกรรม ส่องพฤติกรรมสัตว์โลกผู้น่ารัก ลิงจั๊กจั๊ก รักจริงๆ มาพบกับลิงที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชวนน้องๆหนูๆ มาพบกับลิงไทย ตระกูลต่างๆ พร้อมวันหยุดเชิญมาเที่ยวพักผ่อนไปชม โคอาล่า ผู้น่ารักได้ทุกวันที่ สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอก